สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวนะครับของทางด้านจิมมี่บัตเลอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวของจิมมี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีมาค่อนข้างบ่อยนะครับและทางด้านของชาร์ลส์บาร์คลีย์นะครับซึ่งเป็นผู้เล่น NBA และตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นกูรูแล้วก็ผู้วิเคราะห์ของ TNT นะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับถึงว่าเหตุผลว่าทำไมฟินิกซ์ซันถึงอยากได้จิมมี่บัตเลอร์มากขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่าซันเนี่ยจะยอมทำทุกวิถีทางเพื่อได้จิมมี่บัตเลอร์มานะครับบาร์คลีย์นะครับเขาได้บอกว่าฟินิกซ์ซันเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็สามารถโค่นทุกทีมได้แต่ปัญหาภายในของฟินิกซ์ซันเนี่ยนะครับก็คือว่าทีมเนี่ยไม่มีผู้นำนะครับแล้วก็ไม่มีตัวที่สามารถคอยจุดประกายเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยคือปัญหาของฟินิกซ์ซันครับบาร์คลีย์บอกว่าอย่างนี้นะครับนอกจากนั้นครับบาร์คลีย์บอกว่าซันนะครับเมื่อคุณมองไปนะครับคุณเห็นเควินดูแรนต์แน่นอนว่าบาร์คลีย์ก็บอกว่า KD เนี่ยไม่ได้มีความเป็นผู้นำในทีมพอที่จะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้มากเพียงพอนะครับหรือทางด้านของเดวินบุ๊กเกอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วยังมองไปอีกทางด้านของแบรดลีย์บิลแถมไม่พอครับยังมีปัญหาภายในนะครับของยูซุฟเนอร์กิสแล้วก็โค้ชในบางครั้งบางคราอีกด้วยนะครับทำให้บาร์คลีย์บอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่ดีนะครับแต่ขาดผู้นำนะครับทั้งในสนามใน locker room แล้วก็รวมถึงการจุดประกายในสนามที่ทีมเข้ารอบลึกๆในเพลย์ออฟนะครับซึ่งบาร์คลีย์บอกว่านี่แหละคือจุดนะครับที่ทำให้ซันเนี่ยอยากจะได้จิมมี่บัตเลอร์ตัวซันมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านของบัตเลอร์เนี่ยมีความเป็นผู้นำนะครับมีความเป็น leader ทั้งในสนามใน locker room แล้วก็สามารถ motivation เพื่อนๆได้นะครับซึ่งบาร์คลีย์บอกว่าไอ้จุดเนี้ยมันจะทำให้ทีมของซันเนี่ยจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแน่นอนถ้าหากได้ทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์ขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเอาจิมมี่บัตเลอร์มาเพื่อจะได้นะครับความเป็น leadership ความเป็นผู้นำทีมของบัตเลอร์เนี่ยเข้ามากระตุ้นทีมเพราะบาร์คลีย์บอกว่าคนอื่นๆทำไม่ได้เลยแม้แต่เควินดูแรนต์แต่คนที่ทำได้ก็คือบัตเลอร์ดังนั้นครับก็คือเราจะเห็นซันตอนนี้กำลังเดินหน้าเต็มประตูเลยครับเพื่อที่จะทำอะไรก็ได้ครับเพื่อคว้าทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเข้ามาสู่ทีมให้ได้ต้องรอดูสถานการณ์นี้ต่อไปแล้วครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เท่าที่ดูข่าวนะครับว่าอาจจะมีแพ็กเกจนะครับเป็น4-1เลยนะครับแต่ต้องตามข่าวก็คือว่าคาดว่าอาจจะรออีกสักประมาณสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ก็จะสามารถรู้แล้วครับว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยจะมาที่ฟินิกซ์ซันหรือเปล่านะครับจากเป็นหนึ่งข่าวครับก็คือเรื่องราวนะครับของทางด้านทีมบรุกลินเน็ตนะครับเน็ตครับได้มีการออกมาเปิดเผยจากทางด้านของมาร์คสไตน์นะครับบอกว่าทางด้านของทีมเน็ตเนี่ยเป้าหมายสูงสุดจริงๆนะครับในช่วงประมาณสัก 2-3 ปีนี้ก็คือการเอาตัวของทางด้านยานิส อาเทโตคุมโปนะครับยอดซูเปอร์สตาร์นะครับจากมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยเข้ามาสู่ทีมนะครับซึ่งทางด้านของมาร์คสไตน์เนี่ยบอกว่าเป็น Dream Target ของทีมบรุกลินเน็ตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ายานิสเนี่ยมีคุณสมบัติทุกอย่างที่เพียบพร้อมนะครับและเน็ตพร้อมจะยื่นสัญญาก้อนโตแบบมหาศาลให้นะครับแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นนะครับช่วงก่อนหมดสัญญาหรืออีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้านะครับแต่นี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
15, 13, 14 back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.